สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้เรามาดูแนวทางลาวพัฒนานะครับ ประจำงวดวันที่ 26 สิงหาคมนะครับ ก็เป็นสูตรเก่าจากงวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ เราให้เลขเด่นตัวเดียวไว้ที่เลข 2 นะครับ แล้วก็เจาะให้ 5 ชุดนะครับ ก็คือ 28 29 20 21 22 นะครับ แล้วก็บอกย้ำเตือนไว้นะครับ ว่าชนกันเยอะที่สุดนะครับ คือเลข 2 ซึ่งสอบผลรางวัลออก 25482 นะครับ ก็มาตามนั้นนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะมาตามกันต่อเลยนะครับ แต่ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากคำเตือนก่อนนะครับ สูตรทุกสูตรที่นำมาแบ่งปันนะครับ เป็นการคำนวณย้อนหลังตามหลักคณิตศาสตร์นะครับ สูตรมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็สำหรับชุดนี้นะครับก็น่าเสียดายนะครับ สูตรหลุดนี้ดันหลุดนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เรามาตามกันต่อนะครับสำหรับสูตรที่เข้านะครับ เรามาเริ่มจากสูตรชุดเดียวตัวเดียวก่อนนะครับจับ5ชุดนะครับ วิธีคิดก็ใช้หลักพันนะครับ หลักร้อยหลักสิบ2ครั้งนะครับ ในงวดนี้เราจะได้8บวก2เป็น0 0บวก0เป็น0นะครับ เพราะฉะนั้นเลขวิ่งตัวเดียวในงวดนี้คือเลข0นะครับ แต่ในงวดนี้นะครับ เลขไม่ค่อยชนนะครับยังไงก็ พิจารณากันดูนะครับ ทีนี้ตัวเจาะของเรานะครับนั่นก็คือหลักหน่วยบวก9คงที่นะครับ4บวก9คงที่ ได้3 4 5 6และ7นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้0 3 0 4 0 5 0 6และ07นะครับ ก็เป็นสูตรแรกนะครับของงวดประจำวันที่26นะครับ วิ่งตัวเดียวคือเลข0นะครับ แต่อีก3สูตรนะครับ มันมีทั้งหมด3สูตรนะครับเลขวิ่งตัวเดียวที่ยังเดินอยู่นะครับ อีกสูตรได้7นะครับอีกสูตรได้9มันไม่ชนกันเลยนะครับในงวดนี้ ก็แล้วแต่ชอบนะครับหากชอบสูตรนี้ก็ตามสูตรนี้นะครับ ทีนี้มาดูอีกหนึ่งสูตรนะครับก็เป็นสูตร2ตัว6ชุดนะครับ งวดที่ผ่านมาเข้าที่28นะครับ ในงวดนี้2บวก9นะครับได้1กับ2 และ สูตรที่2นะครับ2บวก5เป็น7 7บวก0เป็น7 7บวก8คงที่นะครับได้5 6 7เพราะฉะนั้นนะครับ ในงวดนี้นะครับสูตรนี้ผมจะถอยไปอีก1แต้มนะครับก็จะเป็น0 1 2นะครับจับด้วย5 6 7นะครับ ก็จะเป็น0 5 0 6 0 7นะครับ15 16และ17 25 26และ27นะครับ ตัวที่เน้นผมก็จะขอเน้นไปที่เลข7นะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ07 17 27ถ้าชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ทีนี้นะครับ เรามาดูกันอีกหนึ่งสูตรนะครับ ก็คือสูตรชุดนี้นะครับซึ่งงวดที่ผ่านมามันไม่เข้านะครับ มาสูตรละตัวนะครับมา8กับมา5นะครับ เรามาตามกันอีกงวดนะครับงวดนี้นะครับหลักแสนคือเลข5นะครับ5บวก2คงที่เราก็ได้7กับ8และสูตรที่2นะครับ8บวก8เป็น6นะครับ6บวก2เป็น8 8บวก5เป็น3 3บวก4เป็น7นะครับ วันนี้ชนกันที่7กับ8นะครับ ก็จับประกบนะครับ ขออภัยนะครับอันนี้7กับ9นะครับ ชนกันที่เลข7นะครับ ก็จับตามสูตรนะครับถ้าชอบสูตรนี้นะครับก็จะเป็น77 79 87และ89นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับเลขวิ่งตัวเดียวผม ได้มี3สูตรนะครับได้0 1สูตรนะครับได้9 1สูตรได้7 1สูตรนะครับ นี่นะครับ79เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับเลขวิ่งตัวเดียวนะครับ ทีนี้ก่อนจะไปรับชมเลขวิ่งตัวเดียวนะครับผมมีสูตรใหม่ให้นะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับสูตรมันมีเยอะมากมายนะครับ ชอบสูตรไหนก็เลือกสูตรนั้นนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับเป็นสูตร2ตัวบนล่าง4ชุดนะครับ มองเมื่อกี้นี้พอจะจับได้นะครับพอสูตรก็เดินมาประมาณนี้นะครับ คิดแค่นี้เลยนะครับวิธีคิดสูตรแรกนะครับ เราจะใช้ หลักพันนะครับ1ครั้งนะครับบวก6คงที่นะครับ8บวก6ได้4นะครับถอยหลัง1แต้มนะครับเป็น3สูตรที่2นะครับก็จะใช้ตัวนี้นะครับ บวก9นะครับ หมายถึงลด1แต้มนะครับ0บวก8เป็น8นะครับ ลด1แต้มเป็น7จับชุดนะครับ48 47 38และ37นะครับ รางวัลนี้ก็จะมาออก284นะครับข้อที่48นะครับ งวดต่อมานะครับ9บวก6นะครับ เป็น5นะครับถอยหลัง1แต้มเป็น4เราเขียนไว้รอเลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางใหม่นะครับที่ให้เพื่อนสมาชิกได้นำไปพิจารณากันนะครับ ชอบสูตรไหนก็เลือกสูตรนั้นนะครับผมคิดไว้หลายสูตรมากนะครับ8บวก9เป็น7นะครับได้7กับ6นะครับก็57 56 47 46นะครับผลรางวัลออก274นะครับเข้าที่74 47นะครับ งวดต่อมานะครับ1บวก6นะครับเป็น7นะครับได้7กับ6 5บวก1นะครับได้6กับ5นะครับ76 75 66 65นะครับผลรางวัลออก076นะครับ งวดต่อมานะครับ2บวก6นะครับ8กับ7นะครับ แล้วก็0กับ9นะครับ80 89 70 79นะครับ ผลรางวัลออก698 96ประมาณ89นะครับ งวดต่อมานะครับ9บวก6ได้5กับ4นะครับ0บวก9เป็น9กับ8 59 58 49 48ผลรางวัลออก359นะครับเข้าที่59งวดต่อมานะครับ6บวก9หรือ9บวก6นะครับได้5กับ4แล้วก็4 9บวก5บวก9เป็น4นะครับได้4กับ3เราก็จะได้54 53นะครับแล้วก็44 43ผลรางวัลออก254นะครับ และในงวดประจำวันที่26นะครับผลรางวัล6ตัวออก518 254นะครับหลักพันคือเลข8นะครับ8บวก6คงที่ได้4กับ3นะครับ แล้วก็ หลักหมื่นบวกหลักพันนะครับ1บวก8เป็น9นะครับเราได้9กับ8เพราะฉะนั้นเราจะได้4 9 4 8นะครับแล้วก็3 9 3 8ก็เลือกดูนะครับชอบสูตรไหนก็เลือกสูตรนั้นนะครับทุกๆแนวทางนะครับเป็นเพียงการคำนวณย้อนหลังตามหลักคณิตศาสตร์นะครับสูตรมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทีนี้นะครับมาถึงสูตรวิ่งตัวเดียวนะครับที่บอกว่าได้7กับ9นะครับ ผมจะทำย้อนหลังให้ดูเท่านี้เลยนะครับสูตรที่ได้9จะหลุดไป1งวดนะครับแล้วกลับมาเดินต่อ ส่วนสูตร ที่ได้7ยังไม่หลุดนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับวิธีคิดก็เหมือนกันนะครับ เราจะใช้ผลรางวัลในตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ3ครั้งนะครับ บวกได้5คงที่นะครับ ให้ปากกาสีม่วงนะครับ1บวกกัน3ครั้งได้3นะครับ3บวก5คงที่ได้8นะครับ ก็ออก8 4นะครับมาเลข8ไม่งงนะครับ4 3 12 12บวก5คงที่ได้7นะครับ ก็มาเลข7นะครับออก2 7 4นะครับ งวดต่อมานะครับ4 3 12 12บวก5ได้7ออก7 6นะครับ6 3 18 18บวก5ได้3นะครับ งวดนี้หลุดนะครับ งวดนี้หลุด แล้วงวดต่อมานะครับ8 3 24 24บวก5ได้9 9มานะครับออก5 9 9 3แล้วงวดล่าสุดนะครับ9 3 27 27บวก5ได้2นะครับนี่นะครับที่บอกว่า2ชนกันหลายสูตรนะครับ และงวดปัจจุบันนะครับ4 3 12 12บวก5ได้7นะครับขออภัยนะครับสูตรนี้หลุดเป็น1งวดนะครับสูตรที่ได้7นะครับสูตรที่ได้9ยังไม่หลุดนะครับสับสนนะครับขออภัยด้วย วันนี้ได้7นะครับ สูตรที่ได้7หลุดไป1งวดนะครับส่วนสูตรที่ได้9ยังไม่หลุดนะครับ เรามาดูวิธีคิดสูตรที่ได้9นะครับ วิธีคิดเราจะใช้หลักแสน3ครั้งนะครับนี่นะครับ ที่บอกว่าคิดเหมือนกันก็คิดแบบนี้นะครับ และบวกด้วยเลขคงที่นะครับนั่นก็คือเลข4นะครับ5 3 15 15บวก4เป็น9นะครับ ออก2 8 4 9 2นะครับ9 3 27 27บวก4เป็น1นะครับ ออก1 2นะครับ แล้วก็4 3 12 12บวก4เป็น6ออก0 7 6นะครับแล้วก็4 3 12 12บวก4เป็น6ออก6 9 8 9 6นะครับ แล้วก็7 3 21 21บวก4เป็น5ออก5 9นะครับ แล้วก็6 3 18 18บวก4เป็น2นะครับนี่นะครับตัวชนของงวดที่ผ่านมา ส่วนในงวดนี้นะครับ5 3 15 15บวก4เป็น9นะครับ ก็ตัวไม่ชนนะครับ ใครจะรูดวิ่งรูดก็7กับ9นะครับเลือกดูกันนะครับ แต่ตัวที่ชนกันหลายสูตรมากที่สุดก็คือเลข7นะครับ ไหนก็ลองพิจารณากันดูนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับเป็นเพียงแนวทางให้เพื่อนสมาชิกได้นำไปพิจารณานะครับส่วนชุดนี้นะครับที่ได้ศูนย์มันไม่ชนกันเลยนะครับ แต่ทางสูตรมันก็มีนะครับ3งวด นี่ครับ5 2งวดนี้เป็น0นะครับ ก็ฝากไว้พิจารณากันนะครับชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เพราะเราไม่รู้นะครับสูตรไหนมันจะเข้าจะหลุดนะครับแคปหน้าจอได้เลยนะครับสูตรนี้นะครับ วิ่งตัวเดียว9กับ7นะครับเลือกใช้กันดูนะครับสูตรนี้ยังไม่หลุดนะครับสูตรนี้หลุดแล้วกลับมาเดินต่อ ส่วนสูตรนี้ก็ยังไม่หลุดนะครับที่ได้0หรือจะมา0กับ9นะครับ เน้นวิ่งรูด2ตัว0กับ9ตัวเจาะก็79 07 79นะครับลองพิจารณากันดูนะครับ ส่วน สูตรนี้ก็น่าสนใจนะครับ นี่นะครับ ก็เข้ามาหลายงวดมากนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเน้นไปที่49นะครับ3ตัวเราก็จะลองเจาะอย่างนี้ดูนะครับมาหรือไม่มาไม่ทราบนะครับลองพิจารณากันดูก็จะมีเลขเด่นของเราก็คือ0 4 9แล้วก็7 4 9นะครับ ชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ตัวการก็จะเป็น0 3 9นะครับแล้วก็7 3 9 หรือใครมีวิธีจับยังไงก็ลองจับกันดูนะครับ ผมทำให้ดูทุกสูตรแล้วนะครับในงวดนี้นะครับไม่กักแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาที่บอกว่าชน2หลายสูตรผมไม่ได้ลงให้นะครับ แต่งวดนี้ลงให้หมดแล้วนะครับสูตรที่ยังเดินต่อนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ หากมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับในแต่ละงวดนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ